อ่ะท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะดราม่าครับดราม่ามองหลายมุมอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์นะครับแกโพสต์ใน Facebook บอกว่ามีลูกความมาร้องมาร้องให้ ตรวจสอบแล้วก็ร้องให้ สู้คดีเนี่ยนะ เพราะบอกว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับเป็นลูกบ้าน ถูกเรียกค่าปรับหนึ่งล้านนี่คุณหมอโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งร้องเรียนว่าถูกฟ้องหนึ่งล้านบาทเศษเนื่องจากจอดรถหน้าบ้านของตัวเองในหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านจุดๆพระรามสองพุทธบูชา บ้านตรงข้ามร้องเรียนมาว่าเข้าออกลำบาก เจ้าของโครงการสั่งปรับ สามแสน บาทและก็ปรับเพิ่มวันละ สามพัน จนกว่าจะย้ายรถ รวมเป็นเงินจนถึงวันฟ้องเจ็ดกุมภาพันธ์ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นสองพัน บาทคือพูดง่ายๆ เขาไม่ได้จอดทิ้งไว้ยาวกันหรอกแต่หมายถึงว่าจอดช่วงเอ่อ หลังจากกลับมาทำงานและจอดข้ามคืนไว้อย่างเงี้ยนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยนะ ทีนี้ไปต่อครับ หลังจากที่โดนฟ้องจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดรวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นสองพัน บาทโดยอ้างว่าเป็นไปตามข้อตกลงการอาศัยร่วมกัน ซึ่งตัวคุณหมอผู้ร้องอ้างว่าไม่เคยลงลายมือชื่อในบันทึกดังกล่าวเป็นลายมือชื่อปลอม วันนี้พามาให้ทนายคลายทุกข์สู้คดีและมอบหมายให้ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนเพื่อขอความเป็นธรรมเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคหรือไม่รวมถึงต้องจ่ายค่าปรับเป็นล้านทั้งที่จอดรถหน้าบ้านตัวเอง และติดแฮชแท็กค่าปรับสูงเกินไปเจ้าของโครงการเอาเปรียบผู้บริโภคหรือไม่ ทำไมโครงการนี้ไม่มีนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรสคบช่วยทีนี่นะครับบันทึกข้อตกลงให้มีการปรับบังคับได้หรือไม่จอดรถปรับ สามแสน เรียกค่าปรับอีกวันละ สามพัน ได้หรือไม่นี่นะครับทีนี้ปรากฏแกโพสต์ไปเนี่ย มันก็มีหลายมุมนะคือบางบางมุมก็บอกว่าต้องแยกเป็นประเด็นรายประเด็นไปอันดับแรก เอ๊ะ จอดรถหน้าบ้านตัวเองเอ่อควรหรือไม่ควรจะจอดด้านในหรือไม่ นี่นะครับถนนกว้างพอหรือเปล่าอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองอ่ะโอเคถ้าเกิดควรจะจอดในรถในบ้านแต่ว่าการปรับสูงเกินไปหรือไม่ อ่านะครับบางคนก็บอกเฮ้ยจริงๆควรจอดได้นะเพราะคนอื่นก็จอดกันแบบนี้ มันคือมันมีหลายมุมอันเนี้ยชวนคิดชวนคุยเพื่อนๆหลายมุมนะครับไม่มีข้อสรุปอะไรแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ อ่ะลองดูภาพอีกทีเกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านจัดสรรนะคนอยู่ร่วมกันเนอะมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะเรื่องเนี้ย อ่ะลองดู คอมเมนต์เข้ามาว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ